สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนสีผนังแล้วนะคะ แต่ยังไม่เรียบร้อยดีนะคะ ยังเหลือรายละเอียดที่ยังต้องระบายสีเหลืองให้มันหมดไปนะคะ ตั๊กเนี่ยไปเลือกสีเป็นสีเขียวแบบพาสเทล สีฟ้าพาสเทลนะคะ แต่พอทาออกมาแล้วมันจะได้เป็นสีฟ้าออกสว่างสว่างนิดนึงนะคะ เนี่ยจะได้เป็นโทนสีฟ้า เพราะว่าดูแบบใน Google แล้วชอบลายหนึ่งที่เป็นสีฟ้าพาสเทลนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูว่าอยากได้สีนี้ ไปผสมนะคะ มันก็ได้สีนี้แต่พอทาออกแล้วมันแห้งมันออกเป็นสีฟ้าๆเนาะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาก็คือเอาชั้นนะคะ ชั้นวางหนังสือที่มีอยู่นะมา ออกจากกันนะคะ แล้วก็จากที่มันวางแนวเรียงกันนะคะ เป็นแนวนอนเราก็วางไปเป็นแนวตั้งนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ได้แบบนี้นะคะ พวกนี้ยังไม่ได้จัดวางยังมีของระเกะระกะอยู่เลยนะคะ มีถังขนมด้วย ยังไม่ได้จัดวางนะคะ แต่ก็นั่งทำงานอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ที่เห็นผนังนะคะ ดูระเกะระกะนี่คือเจาะไว้นะคะ เจาะไว้เพื่อที่จะวางไม้นะคะ เนี่ยไม้เนี่ยแผ่นละ700เนี่ยนะคะ วางตอนนี้ ก็กำลังย้อมสีไม้อยู่นะคะ ย้อมสีไม้เสร็จให้มันเป็นสีแบบน้ำตาลน้ำตาล ก็จะเอามาวางตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่หนังสือใส่ของโชว์อะไรก็ว่าไป ตรงนี้เรายังทาสีไม่เสร็จนะคะ นี่ ตู้นี้ก็ยังไม่ได้จัดนะคะ เป็นตู้เดิมแล้วก็เอามาวางไว้ก่อน <laughs> ของยังระเกะระกะอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวไปดู ย้อมสีไม้กันค่ะ นี่นะคะ ก็กำลังจะย้อมสีไม้นะคะ แฟนตักก็เอาไม้มาเรียงนะคะ ไม้แผ่นใหญ่เนี่ยแผ่นละ700บาทนะคะ ที่ Global House แผ่นเล็กเท่าไหร่พ่อ
มัดละ
แผ่นเล็ก
เป็นมัด
เขาขายเป็นมัดมัดละ
อันนี้มัดละ600 300 400นี่แหละ
มัดละ400ได้กี่อันคะ
ได้10ท่อน
10ท่อน400ก็ประมาณท่อนละ40บาทโห มันต่างราคาต่างจากแผ่นใหญ่มากนะ แผ่นเล็ก40แผ่นใหญ่700นะคะ อันนี้700ข้างล่างเล็กๆเนี่ย เล็กๆเนี่ยคือ40บาท อ่ะ เราก็จะมาทำการย้อมสีไม้นะคะ อันนี้กระปุกละ
250 บาท
250บาทนะคะ
สีไม้สัก
สีไม้สักออกมาเป็นสีไหนเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะ แกะกระปุกออกมาแล้วได้เป็นสีนี้ ก็ทาเคลือบนะคะ มันจะเป็นสีอะไรมาดูกัน ก็จะได้ประมาณนี้ สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ มันจะเงาไหม
เงากึ่งเงา
กลิ่นแรงมาก ถ่ายไม่ไหวแล้วนะคะ กลิ่นแรงเหลือเกิน เราจะปล่อยให้ช่างทาไปตอนเสร็จแล้วจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ เอาแมสไหม เดี๋ยวเอาแมสมาให้ช่างทาสีก่อน